ขาอ่อนเด้ จับมันมาหลุด
โอ้ย
เบิ่ง สวัสดีครับ พบกับเฮานะครับ ช่องสาวผู้ไทยเก็บเห็ดนะครับ โดยบ่าวผู้ไทยนะครับ มื้อนี้ นี่ มาเก็บอันนี้กันเลย ดอกกระเจียวครับ นี่กระเจียวแดง ยังตุ่มๆ มันอ่อนอยู่ครับ ขามันสิได้ยาวบ่ ฮึบ นี่ครับ ขามันสิอ่อนเด้อ หวานเด้อ ตรงขานี่ ไป ไปต่อ นี่ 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 อันนี้เป็นกระเจียวขาวครับ เพิ่งจะบานหนึ่งดอก เราก็จะปิดออก อันนี้ แล้วเราก็จะดึงออก นี่ สองดอกแล้ว อีกดอกหนึ่งครับ ปิดอันดอกนี้ออก นี่ครับ อันนี้ ตุ่มๆ จีๆ อ่อนๆ เบิ่งขามันรุ่นมัน โอ้ มันเหง้ามันตื้น มันเลยได้ขาสั้นครับ ป๊าด ดอกนี่ สมาตูมดีแท้ ฮึบ นี่ เนี่ยแดงครับ โอ้ย ขาขาดซ้ำ
หนอนเจาะขา
โอ้ มันมีแนวกัด มันเลยขาด ดึงเอาก็ได้นี่ ขามันมองนี่มันอ่อนนะครับ หวาน ป๊าด เบิ่งดอกนี่ จีบักแฮงหนึ่ง ฮึบ นี่
ระวังขาเด้
ป๊าด มาจีดีแท้ เบิ่ง ใส่พลังนิ้วมันนะ ฮึบ
โอ้ย
ได้อยู่ เหง้าเพิ่นตื้น มันเลยตื้นครับ แต่อ่อนดีขนาดเบิ่ง โอ้ ดอกนี่ ดีดีแท้ ลุ้นเบิ่ง โอ้ ได้อยู่ ได้ง่ายอยู่ครับ นี่ สวยๆ
โอ้ย ขา
โชคดอกนี่ ขาอ่อนเด้ จับมันมาหลุด
โอ้ย
เบิ่งความอ่อนของขา โอ้ งามขนาดเลย
โอ้ย ดอกนี่
โอ้ มันดันดิน โอ้ ขามันเลยแต่ใหญ่ครับ
ดันดินขึ้นมาเลย
แม่น ดินแตก
ดินแตก
โอ้ ได้เลิก ได้เลิก ยุ่ยขึ้นมาแล้ว ยุ่ยขึ้นมาแล้ว
โอ้
นี่ อ่อนเลยขามัน โอ้ย หวานดี
อู้ ขาใหญ่ขนาดเลย มาเบิ่งอันนี้
ป๊าด โอ้ ดอกใหญ่นะครับ
ใหญ่คัก ใหญ่ไปหมด
<laughs> นี่ดอก นี่ ได้อยู่ นี่ <laughs> โนนแรกของเขาก็นี่แหละครับ ไปจังไปเบิ่งอีก คลิปเต็มอีกยุคอีกช่องหนึ่งเนาะ นี่ช่องนี้ก็ได้อยู่ครับ พอได้ป่นเนาะ ส่ำนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็ได้ สวัสดีครับ